สวัสดีจ้า เจ้ฟ้ามุกดามาแล้ว จากใจแน่แน่ว ส่งเสียงทักทาย FC
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจฟ้าสีสวยและก็ช่องเจฟ้าสรรหามาเล่าว่าวนัวหัวมวนจ้า วันนี้เจฟ้ามีโอกาสเดินทางมาที่อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะ บังเอิญนะคะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมานะคะ คิดว่าจะมาอยู่แต่ไม่ได้คิดว่าจะมาวันนี้นะคะเนาะนะคะคือได้ก็มาโลดจะเจฟ้าก็ได้มาแล้วก็เลยมาเจอนะคะ เพราะว่าเห็น เพื่อนๆนะคะ หลายท่านเขาก็ถ่ายลงเนาะค่ะเนาะนะคะ ถ่ายคลิปลงตาม วิดีโอเพจต่างๆนะคะ เห็นว่าอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุพนมนะคะ มี องค์นะคะ เรียกว่าองค์เนาะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ถ้าพูดผิดเจฟ้าขออภัยด้วยค่ะเด้อเจฟ้าบ่ค่อยสันทัดปานใดนะคะ แต่ว่าก็คือเห็นแล้วนะคะ ก็อยากจะมากราบไหว้มาขอนะคะ สักการะบูชานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเนาะเผื่อมีโชคมีลาภกับเขาเห็นหลายคนมาแล้วมีโชคมีลาภแต่บังเอิญนะคะ ที่เจฟ้ามามื้อนี้นะคะ มาเจอนะคะเจ้าหน้าที่กำลังนะคะ เคลื่อนย้ายองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สตูปใช่ไหมคะ ตรงที่เก็บนะคะ เช่นอิฐ นะคะหินปูนหรือว่าดินเก่านะคะ ที่เกี่ยวกับ องค์พระธาตุพนมนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเนาะนะคะเจ๊ฟ้าก็ไม่ได้มีความรู้มากมายอะไร ก็พยายามถามคนนั้นคนนี้นะคะ ว่าที่ตรงนี้เป็นที่อะไรทำอะไรนะคะ เจ๊ฟ้าก็ได้ ความคืบหน้ามาแบบนี้นะคะ เจ๊ฟ้าก็เลยนะคะ ก็บรรยายแบบว่าคัดๆนะคะแน่นิดนึงเนื่องจากว่าบ่ค่อยเข้าใจนะคะ เพราะว่าไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วย และก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนมากก็คือจะมาที่พระธาตุพนมนะคะ แต่ตรงนี้ยังไม่ได้เคยเข้ามาสักที แต่วันนี้นะคะ นะคะ วันนี้ก็คือ ได้เคลื่อนย้ายนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาอยู่ตรงที่นะคะ ถ้าภาษาบ้านเฮาก็คือตรงที่เก็บนะคะ ของเก่านะคะ ดินเก่านะคะเนาะปูนอิฐเอียงนี่นะคะ มาไว้อยู่ตรงนี้นะคะเนาะเพื่อนก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็นะยังมีการบำรุงก่อสร้างต่างๆอะไรนี้นะคะเจฟ้าก็เรารายละเอียดบ่ชัดนะคะก็ขออภัยเพียงแต่ว่าอยากจะทายอยากจะนะคะ เอาลงให้กับแฟนเพจได้เบิ่งนะคะเนาะผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ ที่เพื่อนบอกเจ๊ฟ้าว่าตรงนี้นะคะจะเป็นนะคะที่นะคะสถูปนะคะเจ๊ฟ้าก็ยังบอกคุ้นเคยกับภาษานี้นะคะ พี่น้องค่ะสถูปนะคะ พระธาตุพนมองค์เก่านะคะ เพื่อนจะเอามาเก็บไว้อยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ้าถ้าหากว่าคนพื้นที่อำเภอธาตุพนมถ้าหากว่ามาเห็นเจฟ้าบรรยายอยู่ตรงนี้ถ้าเจฟ้าเว้าผิดนะคะ เจฟ้าก็ขออภัยหลายกันแล้วกัน เนื่องจากว่าเจฟ้าไม่มีความรู้ทางนี้นะคะ แต่ว่านะคะได้มีโอกาสมาก็เลยนะคะ ได้เก็บภาพนะคะ เก็บวิวสวยๆเอามาฝากนะคะสำหรับเพื่อนแฟนเพจหลายๆท่านนะคะ ที่ ยังไม่เคยได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ ยังไม่เคยได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มาได้นะคะ พี่น้องคะก็อยู่บริเวณนะคะ วัดพระธาตุพนมนั่นแหละค่ะ พี่น้องจ๋าเนาะถามใครนะคะ ใครก็จะบอกว่าอยู่ทางไหนนะคะ ว่าตอนนี้นะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ได้ เคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ พี่น้องคะเจฟ้ากันเลยมารีวิวรอบๆนะคะ บริเวณนะคะ รอบๆให้เบิงให้ชมกันนะคะเนาะเอาเป็นว่านะคะ คืออยากจะนะคะ อนุรักษ์อยากจะนะคะรีวิวนะคะตรงที่มี พญานาคองค์พญานาคหรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่พี่น้องเฮานับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ นี่ตอนนี้ก็คือที่มาแรงที่ดังที่สุดตอนนี้ก็คือจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ พี่น้องคะไปนะคะที่ไหนก็มีคนนะคะ ไปกราบไป สักการะไป ไหว้นะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขออธิษฐานอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เจ๊ฟ้าก็จะเก็บนะคะภาพบรรยากาศนะคะ ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆแฟนเพจได้ชมกันว่าตอนนี้กำลังบูรณะใหม่อยู่นะคะกำลังซ่อมแซมปรับปรุงอยู่ใครที่มีจิตใจใสศรัทธาอยากจะร่วมนะคะ บริจาคก็มาได้ที่นะคะ วัดพระธาตุพนมก็แล้วกันนะคะ พี่น้องขาแล้วก็สอบถามว่านะคะจะมานะคะบำรุงนะคะซ่อมแซมนะคะ ที่ตอนนี้เขากำลังทำการก่อสร้างอยู่นะคะว่าที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ พ่อค้าแม่ค้าประชาชนนะคะ ที่อยู่ตรงนั้นเนาะเพื่อนก็จะบอกนะคะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนอะไรนี้นะคะ ยินดีนะคะ โปรโมทให้กับนะคะผู้ที่มีนะคะจิตใจใสศรัทธาอยากจะเฮ็ดบุญนะคะกะมารวมนะคะทำบุญด้วยแต่ว่าเจฟ้าคัด เว้าขัดๆในนิดนึงคือความบ่สันทัดนะคะถ้าหากว่าเว้าออกไปแล้วเจ๊ฟ้าย่านที่สุดคือย่านเว้าผิดนะคะเพราะว่า คือไม่เคยทำคลิปแบบนี้มาก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้มีโอกาสแล้วก็คือ อาจจะต้องได้ทำแบบแนวนี้ออกให้กับเพื่อนๆแฟนเพจได้เบิ่งกันนะคะเจ๊ฟ้าก็จะไปรีวิวนะคะตรงไหนที่มีองค์พญานาคนะคะที่มีองค์ หลายๆองค์ต่างๆนี่แหละนะคะมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะพี่น้องเนื่องจากว่า ตอนนี้เพจของเจ๊ฟ้าคือจะเน้นเป็นแบบว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีการกินแทรกเข้ามาเล็กน้อยแบบนี้นะคะจะไปตามวัดวาอารามต่างๆการท่องเที่ยวต่างๆแบบนี้ค่ะพี่น้องจ๋ายังไงก็นะคะเข้ามาติดตามนะคะแล้วก็ฝากนะคะดูคลิปให้กับเจ๊ฟ้านำเด้อจะเด้อช่องฟ้าสีสวยๆนะคะก็นะคะเว้ากึกกะกะคลิปนี้นะคะขออภัยจริงๆปกติเป็นคนที่ชอบเว้านะคะชอบคุยชอบพูดอยู่แล้วแต่ถ้าจะพูดอะไรออกไปนะมันสะอึกอยู่ในคอนี่แหละนะคะพี่น้องจ๋าว่า จะเว้าออกไปก็ยานมันผิดยานเอียงนะคะก็เลยขอเก็บภาพเก็บรีวิวนะคะ ว่าเจ๊ฟ้าได้มากราบมาไหว้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะแล้วก็อีกองค์นึงน่ะก็ได้ยินก็แว่วเขาคุยกันนะคะแต่ไม่กล้าพูดออกไปยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ